ผ่านไป 7 วันแล้วนะคะ หลังจากที่ญี่ปุ่นได้ปล่อยน้ำปนเปื้อนกัมมันตรังสีจากโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ฟุกุชิมะ ลงมหาสมุทรแปซิฟิก อย่างที่บอกเลยค่ะ เขาจะปล่อยเป็นรอบๆ รอบแรกเนี่ย 7,800 ตัน ใช้เวลา 17 วันนะคะ ทยอยปล่อยไป ซึ่งน้ำทั้งหมดนั้นก็ได้รับการรับรองมาตรฐานความปลอดภัยแล้วจาก IAEA หรือว่าทบวงพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศนะคะว่าไม่ต้องมีความกังวล มันปลอดภัยแน่นอน แต่ปรากฏว่าหลังจากปล่อยไป โอ้โห ญี่ปุ่นโดนหนักจริงๆค่ะ กระแสถาโถมมาทั้งความกังวล ทั้งแรงต่อต้านจากประเทศหลายๆประเทศ ประเทศเพื่อนบ้าน โดยเฉพาะจีน แหม รายใหญ่เลย จริงๆจีนเนี่ยแบนอาหารทะเลญี่ปุ่นนับตั้งแต่ก่อนที่เขาจะปล่อยอีกด้วยซ้ำนะคะ นอกจากนั้นหลังจากปล่อยปั๊บ สิ่งที่เจอคือโดนโทรป่วนค่ะ ไม่น่าเชื่อเลย ธุรกิจเอ่ยห้างร้าน ตลอดจน ธุรกิจต่างๆที่ทำอยู่ที่ญี่ปุ่นเนี่ย เขาบอกว่ามันมีเบอร์แปลกปลอมที่โทรมาแล้วก็โทรมาด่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 าร้านค้าเอ่ยโรงแรมร้านอาหาร โรงเรียนยังโดนนะคะ เป็นโทรศัพท์โทรเข้ามาแล้วก็มาด่า หรือบางคนก็โดนขู่บ้างก็มี พอเข้าไปเช็คต้นตอแล้วเบอร์เหล่านี้มาจากไหน มันขึ้นด้วยตัวเลขรหัส 86 ก็แปลว่า ต้นทางของหมายเลขนั้นเนี่ยโทรมาจากประเทศจีนนั่นเองนะคะ โดนโทรป่วนเป็นพันๆเลย มีบางร้านบอกว่าโหไม่ไหวจริงๆ จนสุดท้ายต้องยกโทรศัพท์ออก สร้างความเดือดร้อนให้เขามากๆ ส่วนในจีนอันนี้น่ากลัวมาก ถึงขั้นสถานทูตญี่ปุ่นในจีนต้องออกมาเตือนเลยนะคะว่าถ้าคุณเป็นคนญี่ปุ่นที่อยู่ในจีน คุณต้องระวัง อย่าพูดภาษาญี่ปุ่นเสียงดังให้คนจีนเขารู้ เพราะคุณอาจจะตกเป็นเป้า อาจจะตกเป็นเป้าให้คนจีนทำร้าย ถึงขนาดนั้นเลยอะค่ะ กลายเป็นแบบภัยคุกคามขึ้นมาในทันที ตอนนี้มันบานปลายไปกันใหญ่ เพราะว่าชาวเน็ตจีน ถึงขั้นนอกจากจะแบนอาหารทะเลจากญี่ปุ่นแล้ว เรียกร้องบอกว่าบอยคอตทุกสินค้าที่มาจากญี่ปุ่นไปเลยก็ได้ มันกลายเป็นประเด็นเรื่องของความเกลียดชังกันหรือเปล่า เริ่มจะไม่ใช่ประเด็นเรื่องของอาหารทะเลที่ปนเปื้อนแล้ว เริ่มจะไม่ใช่ประเด็นเรื่องของความวิตกกังวลแล้ว สิ่งที่ญี่ปุ่นทำก็คือตอนนี้เรียกร้องทางการจีนค่ะ บอกว่าให้ช่วยให้ข้อมูลประชาชนของคุณให้ถูกต้องได้ไหม ช่วยประชาสัมพันธ์ ช่วยทำความเข้าใจประชาชนชาวจีนหน่อยได้ไหม แต่ก็เป็นที่ทราบกันนะคะ สุดท้ายแนะนำไปบอกไปยังไง ทางการจีนก็ยังเพิกเฉยอยู่ดีนะคะ ซึ่งนักวิเคราะห์หลายคนบอกเลยว่ามันก็ไม่แปลกหรอก เพราะว่าคู่นี้เป็นปรปักษ์เป็นอคติไม่ถูกกันมาแต่ดั้งเดิมอยู่แล้ว เกาหลีใต้เพื่อนบ้านอีกประเทศเป็นยังไงบ้าง เกาหลีใต้เนี่ยมีคนประท้วงนะคะ อย่างเช่นประชาชนในประเทศเกาหลีใต้เขาก็ประท้วงเหมือนกัน เพราะว่ากลัวว่ามันจะไม่ปลอดภัย แต่ว่าทางรัฐบาลเกาหลีใต้เนี่ยสนับสนุนการปล่อยน้ำครั้งนี้ แผนครั้งนี้ของญี่ปุ่นเป็นอย่างดี ปรากฏว่า 1 วันหลังการปล่อยน้ำเกาหลีใต้ก็เอาตัวอย่างน้ำมาตรวจในทันทีค่ะ ในรอบๆรัศมี แถวแถวเกาหลีใต้ ปรากฏว่าสิ่งที่ออกมาคือค่าซีเซียม 137 หรือว่ากัมมันตรังสีมันน้อยมาก เข้ามาตรวจนะคะเจอประมาณเท่าไหร่ 0.077 BQ ต่อลิตร ซึ่งถ้าเป็นมาตรฐานน้ำดื่มเนี่ยองค์การอนามัยโลกกำหนดเอาไว้ว่าจะต้องมีซีเซียม 137 ไม่เกิน 10 BQ โหอันนี้เจอเท่าไหร่เองอะ 0.077 คือยังไม่ถึง 1 เลยอะค่ะ ก็แปลว่ามันปลอดภัยมันสะอาดมาก ส่วนค่าของทริเทียมก็คือสารอีกหนึ่งตัวที่หลายคนกังวล เพราะว่าญี่ปุ่นบอกว่ามันแยกออกจากน้ำได้ค่อนข้างยากจริงๆ ค่าออกมาแค่ 6.5 BQ เท่านั้น องค์การอนามัยโลกกำหนดเอาไว้ว่าทริเทียมไม่ควรจะมีเกิน 60,000 BQ ในน้ำ 1 ลิตร ห่างไกลเหลือเกินค่ะ นอกจากนั้นเนี่ยรัฐบาลของเกาหลีใต้เขาสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนเขามีการให้ข้อมูลด้วยการทำยังไงรู้ไหมคะ ให้ครม.คณะรัฐมนตรีพร้อมประธานาธิบดีนายกรัฐมนตรี ประกาศเลยว่า 1 สัปดาห์ อาหารในทำเนียบจะต้องเป็นอาหารที่ทำมาจากปลาที่จับได้จากทะเลในแถบนี้เนี่ยแหละค่ะ เพื่อที่จะสร้างความมั่นใจ เพราะฉะนั้นเมนูเขากำหนดมาเลยปลาดิบบ้าง ปลาย่างบ้าง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารทะเลทั้งนั้น 1 สัปดาห์เมนูปลาปลาว่ากันไปเลย เพื่อสร้างความมั่นใจว่าทานได้ปลอดภัยอาหารทะเลไม่ต้องกังวล ในขณะที่ฝั่งญี่ปุ่นรับมือยังไงบ้าง หลังจากการปล่อยน้ำไปแน่นอนค่ะ เก็บตัวอย่างอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ 11 จุด ไม่น่าเชื่อเขาตรวจน้ำเนี่ยรัศมีไกลมากนะคะ 40 กิโลเมตร เก็บตัวอย่างน้ำแล้วก็นำมาตรวจสอบกันทุกวัน ที่โรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ฟุกุชิมะเนี่ยตัวของ IAEA ก็คือทบวงพลังงานปรมาณูแห่งชาติเนี่ยไปตั้งออฟฟิศไปตั้งสำนักงานอยู่ที่นั่นเลยนะคะ ส่วนความเชื่อมั่นในการสร้างความเชื่อมั่นเนี่ย รัฐบาลญี่ปุ่นโอ้โหเห็นภาพเลยค่ะ ตอนแรกเป็นรัฐมนตรีก่อนมาชิมปลาดิบโชว์ ล่าสุดเนี่ยนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะรัฐมนตรีตั้งวงเลยค่ะ ทานอาหารโต๊ะกลมแล้วก็เปิดเมนูให้ดูปลาทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นซาชิมิปลาดิบนะคะหรือว่าจะเป็นพวกอาหารต่างๆที่เป็นเมนูปลาเพื่อเป็นการกระตุ้นเตือนว่าปลอดภัยให้ความมั่นใจสามารถทานได้อาหารทะเลนั้นอยู่ในมาตรฐานที่ปลอดภัยสดใหม่สะอาด ญี่ปุ่นบอกว่าสิ่งเดียวเท่านั้นที่จะทำได้จะสามารถรับมือกับสถานการณ์ความกังวลของผู้คนจากทั่วโลกหรือว่าประเทศเพื่อนบ้านได้ก็คือต้องทำให้โปร่งใสที่สุดต้องทำให้เปิดเผยที่สุดบางคนบอกเลยนะคะว่า จริงๆแล้วอ่ะใครจะไปรู้บางประเทศอ่ะอาจจะแอบปล่อยน้ำปนเปื้อนโดยไม่บอกก็ได้ญี่ปุ่นนี่ถือว่าใจมากนะคะแถลงเอ่ยเปิดโรงงานให้คนเข้ามาดูให้นักข่าวเข้าไปถ่ายได้ในทุกขั้นตอนเปิดเผยทุกรายละเอียดเพราะเขาพยายามทำให้โปร่งใสที่สุดซึ่งญี่ปุ่นเองบอกเลยว่านี่จะเป็นวิธีเดียวเท่านั้นค่ะที่จะสร้างความมั่นใจแล้วก็จะสร้างความเชื่อมั่นให้กลับมาอีกครั้งแล้วก็จะได้กลับมาบริโภคอาหารทะเลของญี่ปุ่นได้แบบเต็มใจเต็มร้อยอีกครั้งหนึ่งณตอนนี้กระบวนการที่ญี่ปุ่นกำลังจะรับมืออีกอย่างหนึ่งนอกจากทางการทูตแล้วญี่ปุ่นบอกว่าถ้าหากว่าที่สุดแล้วพูดคุยทางการทูตกับจีนไม่ได้ผลเนี่ยอาจจะต้องขยับมาตรการไปนะคะอาจจะต้องนำไปสู่การฟ้องร้องต่อองค์การการค้าโลกหรือว่า WTO ถ้าหากว่าทางการทูตไม่เป็นผลค่ะ